เบาหวานขึ้นตาเลยค่ะ กับความรักขัดใจแม่ของคฑาและพกามาลิน ในละครหวานรักต้องห้าม โดยเฉพาะฉากนี้ที่คู่พระนางไมกี้ปณิธานและแมทภีรนีย์ไปเดทกันที่ต่างจังหวัดแบบทำถึงมากๆค่ะ ช่วยกันทำมาหากินสยบทุก drama คฑากับพี่ลินคู่พระนางไมกี้ปณิธานแมทภีรนีย์ฉากนี้ทั้งคู่เล่นใหญ่ลุยสวนเผือก เปิดไลฟ์ขายของกลางแจ้งช่วยเกษตรกรแบบ real ๆ แมทไมกี้ทั้งเต้นทั้งขุดเผือกเองกับมือ แถมยังขายฟินเสิร์ฟจีนป้อนเผือกหวานกลางไลฟ์มีกวนเพื่อนเจนนี่ปาหนันปิงปองธงชัยร่วมบิวบรรยากาศ เบื้องหลังนักแสดงหอบแหกท้าแดดหน้าแดง ห้ามพลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักใจฟูในหวานรักต้องห้ามค่ะ
โรแมนติกมากพอๆกับเหงื่อตอนเนี้ย
ร้อนมาก
มาที่นี่ครั้งแรกอะผมยังไม่รู้เลยว่าแบบถึงไร่เผือกแล้ว
แล้วไมกี้เคยกินเผือกครั้งแรกในชีวิตด้วย
ใช่ไหม ไม่เคยกินเผือก
อร่อยไหม ไม่ชอบ
อร่อยมากแล้วก็ให้พี่แมทป้อนเลย
จะไปช่วยเกษตรกรไลฟ์ขายของในแบบพื้นที่ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะฝากติดตามชมด้วยนะคะ ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะคะ